สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนภัสวรรณ ยะปะเพ ครูโรงเรียนบ้านทะเลเสมาประชาสรรค์ รับผิดชอบกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า พบว่าเด็กๆร้อยละแปดสิบยังขาดทักษะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์กระบวนการวิเคราะห์การแก้ปัญหา การแสดงความคิดเห็นและกล้าแสดงออก ซึ่งดิฉันในฐานะที่เป็นคุณครูผู้สอนก็ได้รวบรวมถึงปัญหาระบุถึงสาเหตุ อาจจะมีสาเหตุดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้อาจจะกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนค่อนข้างน้อย สอง สื่ออาจจะยังไม่เหมาะสม การเลือกใช้สื่ออาจจะยังไม่เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ของเด็กเพื่อที่จะให้เด็กวิเคราะห์ได้ แล้วก็สาม ผู้เรียนไม่ได้รับการฝึกกระบวนการคิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การแก้ปัญหา นะคะ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสที่จะไป ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ได้จัดอบรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ข้าพเจ้าก็ได้นำมาประยุกต์ใช้นำมาจัดการเขียนแผนการสอนเรื่องโซ่อาหารหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าด้วยกระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี พร้อมด้วยเทคนิค Gallery walk ในวันนี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงวันนี้เดินทางมาโรงเรียน มาถึงโรงเรียนแล้วเป็นยังไง มีความสุขไหมคะ
มี
มีความสุขไหมได้เจอเพื่อนๆ มีความสุขไหมได้เจอคุณครู มีไหมคะ ตอบให้ชื่นใจหน่อย โอเค ขอบคุณมากนะคะที่คิดถึงกันเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันในวันนี้นะคะ อ่ะคุณครูมีกติกาว่าถ้าเราปรบมือ คุณครูจะมีสองคำนะคะ ถ้าคุณครูบอกว่า อ่าปรบมือหนึ่งครั้ง ลองสิคะลูก ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง อ่า นี่คือปรบสองครั้ง มีคำนำหน้าว่าปรบมือ แต่ถ้าไม่มีคำนำหน้าว่าปรบมือ เช่น หนึ่งครั้งต้องปรบไหมคะ สองครั้งต้องปรบไหมคะ ไม่ต้องนะคะอ่าทดสอบนะทดสอบเริ่ม ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง เอา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรทดสอบสมาธิเนาะนะคะอ่ะส่วนใหญ่เด็กๆมีสมาธิพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรบนกระดาน เห็นหมายเลขในกล่องใช่ไหมคะอ่าเด็กๆอยากรู้ไหมว่าในกล่องมีอะไรอยู่ในนั้น โอเคงั้นเราไปดูกัน
เดี๋ยวค่ะเลยนะคะ
อ่ากลุ่มที่สามค่ะ เร็วกว่าเพื่อนเลยกลุ่มสามหนูเลือกหมายเลขอะไรคะ หมายเลขหนึ่งนะคะอ้าวเปิดหมายเลขหนึ่งพร้อมกันดูนะคะ อ่ามีเสียงด้วยมันคือสัตว์อะไรเอ่ย หนอนโอเคได้หนึ่งแผ่นป้ายแล้วจะพบว่า
เด็ก กลุ่ม
นะคะสิ่งมีชีวิตทั้งห้าแผ่นป้ายเด็กๆดูซิมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันอย่างไร เป็นห่วงโซ่อาหารใช่ไหมคะอ่าทีนี้เด็กๆทราบไหมว่า อะไรกินผักกาดได้บ้าง อะไรกินหนอนได้บ้าง มีชีวิตเขาอาศัยอยู่ร่วมกันการที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้เขาจะต้องมีอาหารใช่ไหมคะอ่าบางชนิดกินพืชอย่างเดียวนั่นคืออะไร หนอนบางชนิดกินได้ทั้งพืชและสัตว์อะไร อ่านกใช่ไหมคะอ่าและบางชนิดกินเนื้ออย่างเดียวอ่าอันนี้แหละค่ะเป็นการกินกันเป็นทอดๆเราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารแล้ววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสืบเสาะหาความรู้ นะคะด้วยทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเพิ่มสมรรถนะให้กับเด็กๆเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ด้วยตัวเอง นะคะพร้อมหรือยังคะ อ้าวงั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะปรบมือ เดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมให้นะคะ นะคะใบงานที่หนึ่งจะเป็นกิจกรรมแผนผังโซ่อาหารนะลูกภาษาอังกฤษโซ่อาหารเราเรียกว่า food chain ออกเสียงตาม food chain อ่ามันคือลำดับการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตจากพืช
ไปสู่สัตว์
อ่านะคะมันก็จะมี ร่วมกันว่าห่วงโซ่อาหารเรานั้นเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตใดบ้าง ถูกต้องไหมอ่ากิจกรรมถัดไปจะเป็นกิจกรรม Gallery Walk เด็กๆเคยไปดูงานศิลปะที่ไหนไหมคะ ซึ่งเทคนิคการแลกเปลี่ยนรู้ Gallery Walk เป็นเทคนิคที่สอนที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้หรือประสบการณ์ ร่วมกันโดยการใช้ผลงานของผู้เรียนแต่ละกลุ่ม สร้างขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดและการใช้กระดานสนทนา เป็นข้อเสนอแนะจากผู้อื่นเพื่อนำข้อมูลป้อนกลับ นั้นมาใช้ในการพัฒนากลุ่ม หรือเติมเต็มความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน ซึ่งนำมาใช้ในขั้นตอนการอธิบายแล้วก็ลงข้อสรุปในการจัดการเรียนรู้แบบการสอนแบบสืบเสาะ ห้า อี การเรียนรู้แบบการเดินชมผลงานแบบ Gallery Walk ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ในการสร้างผลงานให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย และครบถ้วน ได้ทบทวนผลงานของตัวเอง และได้เปรียบเทียบผลงานของตัวเองกับผู้อื่น ได้ฝึกการประเมิน เพื่อตัดสินใจให้คะแนน หรือการให้ข้อมูลป้อนกลับอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งพัฒนาทักษะและการทำงานเป็นทีม ทักษะการสื่อสาร ทางด้านการพูด การฟัง และการเขียน ดังนั้นผู้สอนจึงจำเป็นที่จะต้องพิจารณากำหนดเวลาในการเยี่ยมชมผลงาน ให้มีเวลาอย่างพอเพียง ผู้สอนจึงต้องสร้างและอธิบายเหตุการณ์ ให้คะแนนเป็นรูปธรรม รวมทั้งต้องสังเกตพฤติกรรมของผู้เยี่ยมชมผลงานเพื่อให้เกิดการเยี่ยมชมผลงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนูให้กี่คะแนนคะ ให้ห้าคะแนน วันนี้นะคะเด็กๆทำได้ดีมาก เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้เลย เด็กๆสามารถบอกห่วงโซ่อาหารได้ สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
จากการที่ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอน Active Learning การสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ด้วยกระบวนการใช้เทคนิค Gallery Walk เข้ามาแลกเปลี่ยนรู้ให้กับนักเรียนชั้น ป ห้า ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด กระบวนการแก้ปัญหากล้าแสดงออก และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ เป็น Active Learning ที่เด็กๆนะคะสามารถที่จะพัฒนาให้มีทักษะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด และยังส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ